แพทย์หญิงพชรภัทร ธงศิลา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา โรงพยาบาลได้เริ่มดำเนินการผลิตยาสมุนไพรตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 จนถึงปัจจุบัน โรงผลิตผ่านมาตรฐาน GMP หรือ Good Manufacturing ซึ่งเป็นมาตรฐานในการผลิตยาให้มีคุณภาพ และเป็นการประกันคุณภาพของยา ความปลอดภัย การผลิตยาแพทย์แผนโบราณ ในระดับโรงพยาบาลในปัจจุบัน โดยใช้หลักเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลก หรือ WHO วัตถุประสงค์ของการผลิตยา เพื่อผลิตยาในการใช้ยาเป็นยาภายในและยาภายนอกเพื่อใช้ในโรงพยาบาล เพื่อสร้างรายได้ให้กับโรงพยาบาล ได้สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับชุมชน รวมทั้งเพื่อความมั่นคงทางสุขภาพของประชาชน และความยั่งยืนของเศรษฐกิจไทยค่ะ มีการผลิตยาสมุนไพรในรูปแบบยาแคปซูล ยาชง ยาน้ำ และยาใช้ทาภายนอกค่ะ กระบวนการผลิตหลักๆ เป็นยารูปแบบแคปซูล บรรจุแผง แหล่งที่มาของสมุนไพร วัตถุดิบสมุนไพรได้รับจากแปลงเกษตรของเกษตรกรทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่จังหวัดสระบุรี มีการให้ความรู้แก่กลุ่มเกษตรกร เรื่องการปลูก การเก็บสมุนไพรอย่างไร เพื่อให้ได้สมุนไพรที่มีคุณภาพ และการเชื่อมโยงกับหน่วยงานภายนอก เช่น กรมวิชาการการเกษตรเป็นต้น เกี่ยวกับความรู้ว่าควรปลูกอย่างไรให้มีมาตรฐานของเกษตรอินทรีย์ การกระจายของยาสมุนไพรทั้งเป็นการใช้ภายในและภายนอกโรงพยาบาล ได้รับการยอมรับจากทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทยและวิชาชีพอื่นๆ การใช้ยาสมุนไพรทางการแพทย์แผนไทย ได้แก่ การนวดไทยโดยใช้ลูกประคบ น้ำมันไพล การทำหลังคลอด พอกตา พอกเข่า เผายา มีการนำเสนอการผลิตยาสมุนไพรและยาสมุนไพรให้กับหน่วยงาน ทั้งภายนอกและภายในจังหวัดสระบุรี รวมทั้งงานประชุมวิชาการต่างๆ ตัวอย่างยาสมุนไพรที่ใช้ในโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลผลิตได้เองได้แก่ ขมิ้นชัน มะขามแขก ยาผสมเพชรสังฆาต สุกไสยาสน์ น้ำมันไพล ชาชงหญ้าดอกขาว และอื่นๆ โรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เป็นโรงพยาบาลชุมชนที่มีโรงผลิตยาสมุนไพรที่ผ่านมาตรฐาน GMP ที่ผลิตยาสมุนไพรเพื่อใช้ทั้งภายในโรงพยาบาลและภายนอกโรงพยาบาล รวมทั้งสร้างรายได้ให้กับโรงพยาบาลและชุมชน ขอฝากการใช้ยาสมุนไพรให้กับแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย และหน่วยงานอื่นๆ ให้ได้รับการใช้ยาและมีความรู้ในการใช้ยาที่ถูกต้อง และได้ใช้ยาที่มีคุณภาพขอบพระคุณค่ะ